สวัสดีครับ วันนี้มาดูถั่วลิสงที่เพิ่งปลูกไป เพิ่งจะเริ่มงอกนะครับ ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักน้ำท่วม กำลังหาที่ระบายอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าน้ำท่วมขังอย่างนี้ มันจะเน่าเปื่อยหรือเปล่านี่ยังใจไม่ดีเลย ขอภาวนาอย่าให้ฝนตกซ้ำ ผมปลูกข้าวโพดร่วมนะครับ หลังจากตอนนี้ก็ข้าวโพดกำลังได้ที่กำลังเก็บเกี่ยวข้าวโพด เก็บข้าวโพดหมดก็ จะถอนถั่วลิสงต่อ แต่ว่าน้ำท่วมอย่างนี้นะไม่รู้ว่าถั่วลิสงจะเน่าไหม ครับผมจะปลูกปนกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ใต้ต้นข้าวโพดผมปลูกมันแก้วข้าวโพดปีนี้ผมปลูก การเจริญเติบโตไม่ดีไม่ทราบเป็นสาเหตุอะไรนะครับ ผมให้น้ำตามปกติ ก็แปลกครับอากาศก่อนหน้านี้ร้อนร้อนจัดมากก็เลยข้าวโพดชะงักการเจริญเติบโต หลังจาก ฝนหยุดหมาดๆดินยังชื้นแฉะอยู่ กลัวจะเน่าเสียก็เลยจำเป็นต้องถอน ถั่วลิสงนะครับ ก็ผลผลิตก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่ามันมีโคลนจับ ต้องเอาไปล้างเอาไปเคาะลำบากนะครับถ้าเป็นดินร่วนๆฝนไม่ตกดินแห้ง เราถอนแล้วสลัดสลัดดินก็หลุดอดดินก็หลุดหมดแล้วแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นโคลนเฉะนะครับ ต้องถอนแล้วเขย่าแล้วสั่นกว่าดินจะร่วงถึงไงก็ไม่สะอาด ครับดินมันตมเละถอนง่าย ถอนง่ายอยู่ครับเพียงว่าโคลนมัน จับแค่นั้นเอง ก็ถอนไปเรื่อยๆนะครับถอน อย่างน้อยๆถึงเรายังไม่ได้ปิดเราถอนออกให้พ้นโคลนมาตากไว้ข้างบนก่อนเพื่อจะได้ป้องกัน เผื่อเม็ดเขาจะงอก ต่อไปนะครับเพราะเม็ดไหนที่มันแก่ได้ที่แล้วเจอความชื้นเจอน้ำ เขาก็จะงอก ตัวนี้ก็ยังแก่ไม่ถึงยังไม่ได้ขนาดเท่าไหร่นะครับประมาณสัก 90% แต่ถ้าเราให้ครบ 100% ก็กลัวว่าไอ้ตัวที่แก่จัดมันจะงอกก่อนนะครับ จำเป็นต้องถอน